สวัสดีค่ะ วันนี้ Garden Three Channel เราก็จะพามาดูสวนกล้วยของตัวเอง คือจริงๆแล้วที่สวนเนี่ยคะเราทำเกษตรผสมผสานเนาะ เราเราทำหลายอย่าง แต่ว่ากล้วย กล้วยน้ำว้าเป็นอีกหนึ่ง เป็นอีกหนึ่ง เป็นอีกหนึ่ง เขาเรียกไง เป็นอีกหนึ่งผลผลิต เป็นอีกหนึ่งของการปลูกที่เรา เอ่อ ได้ลองมาหลายๆสายพันธุ์นะเนาะ เอ้ย ไม่ใช่หลายๆสายพันธุ์ หลายๆชนิดของผลไม้ค่ะว่า อะไรที่ มันตอบโจทย์ตัวเอง อะไรที่ดูแลง่าย อะไรที่ เอ่อ เขาเรียกไงดี ศัตรูที่มาก่อกวนนะคะน้อย แล้วก็ที่สำคัญคือเราสามารถขายได้ ทั้งแบบผลผลิตแบบผลสดเนาะ และก็แบบแปรรูป กล้วยน้ำว้าเป็นอีกหนึ่งผลไม้นะคะ ที่ตอบโจทย์เกษตรกรอย่างเราเนาะ คือหนึ่งดูแลง่าย สองก็คือ เรา เราตัดผลสดเราก็ขายได้ คือขายได้ทุกอย่างอะ ปลีขายได้ ใบนี่ขายได้ไหมได้ แต่ว่าเราไม่ขาย เพราะว่าถ้าเราขายใบ ลูก ลูกของกล้วยค่ะ มันก็จะน้อย มันก็จะแบบว่าผลเล็ก คือพูดง่ายๆเหมือนกับว่าเราเอาห้องครัว คือใบพืชนี่เป็นเหมือนกับ เขาเรียกไงดี เป็นห้องครัวให้ต้น ให้ผล ให้ผลมันเนาะ คือเหมือนปรุงอาหารนะคะ การที่เราตัดใบขายไป นั่นคือเรา เราเอาห้องครัวเขาออกไป เขาก็จะหากินได้ทางเดียวคือทางราก ซึ่งอาจจะไม่พอ เราก็เลยตัดปัญหาโดยการที่เราจะปลูกกล้วยแบบไม่ได้ขายใบ แต่ถ้าเกิดสมมุติคนที่อยากขายใบนะคะ ก็ขายได้ คุณก็ตัดใบขายไปก็เป็นกิโล แต่ว่าก็อย่าไปซีเรียสว่า เอ่อ ลูกผลนะคะ จะไม่ใหญ่ จะ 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 จะใหญ่ จะ จะโตได้ไหม อาจจะไม่ได้เท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดเราไม่ขายใบเนาะ ง่ายๆเลย ไม่ขายใบ ลูกเขาก็จะสมบูรณ์ที่สุดเท่าที่ การบำรุงของเรา ไม่ใช่ว่าไม่ขายใบแล้วกล้วยจะไม่รีบ ไม่ใช่นะคะ ก็อยู่ที่เราให้น้ำถึงไหม ให้ปุ๋ยถึงไหม ปุ๋ยอินทรีย์วัตถุ ปุ๋ย ปุ๋ยคอก ปุ๋ยน้ำที่เราให้อะค่ะ เอ่อ เขาได้รับเพียงพอไหม ถ้าได้เพียงพอลูกก็จะใหญ่ อันนี้เราก็จะมาให้ดูกล้วย นี่ นี่ อันนี้กล้วยของเรานะคะ เป็นพันธุ์น้ำว้ายักษ์เนาะ นี่ นี่ขนาด นี่ขนาดแค่ ออกจากปลีนะคะ เห็นไหม นี่ขนาดเพิ่งบานออก ลูกยังใหญ่ ใหญ่กว่านิ้วมือ แต่ว่าเราไปวัดไม่ได้เนาะ มันสูง มันใหญ่กว่านิ้วมือนะคะ นี่คือเป็นกล้วยสายพันธุ์น้ำว้ายักษ์ เดี๋ยวเราจะพาไปดูลูก ลูกที่แบบว่าใกล้จะสุกละ เอ้ย ไม่ใช่ใกล้จะสุก ใกล้จะแก่ อันนี้ก็ อันนี้ก็ แก่สุดในสวนแล้ว แต่ว่าก็ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆเนาะ เนี่ยค่ะ เนี่ย อันนี้ก็คือแก่ แก่ระดับหนึ่งกลางๆอย่างนั้นนะคะ นั่นก็ อันนั้นขนาดเหลี่ยมยังไม่หมดนะคะ ขนาดเหลี่ยมยังไม่หมดลูกก็ใหญ่พอสมควรละ อันนี้ก็กำลัง ใกล้จะสุดปลีแล้วค่ะ อันนี้ถือว่าเรายังบำรุงไม่ถึงนะคะ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็คือจริงๆเขาน่าจะต้องเครือใหญ่กว่านี้ แต่ว่าด้วยคือเราไม่ค่อยได้มีเวลาให้ปุ๋ยเท่าไหร่ อันนี้เราให้แต่น้ำนะคะ ลดแต่น้ำอย่างเดียวเลย ไม่ได้ลดปุ๋ยอะไรเลย ก็ได้ผลผลิตมาประมาณนี้เนาะ คราวนี้เราก็นอกจากเราจะตัดกล้วยเป็นหวีขายเนาะ ซึ่งก็เราขายแบบว่าถ้าเกิดว่าเราขายได้อะค่ะ เราก็ไม่ซีเรียสเนาะ แต่ถ้าเกิดขายไม่ได้ เราก็ไปแปรรูป ซึ่งตอนนี้ที่สวนเรานะคะ เราก็มีการแปรรูปเป็นกล้วย กล้วยน้ำว้าตากค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะพาไปดูเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าค่ะ ว้าว นี่นะคะ กล้วยน้ำว้าที่แก่จัดของเรา เป็นกล้วยน้ำว้ายักษ์ อันนี้เราจะเทียบกับขวดนี้ให้ดูว่าขวดยาคูเนาะ เทียบกับกล้วยเลย นี่ เขาก็จะประมาณนี้ค่ะ คือใหญ่มาก เป็นพันธุ์กล้วยน้ำว้ายักษ์ที่เราเอามาแปรรูปเนาะ ทำเป็นกล้วยตาก นี่ค่ะ ก็ประมาณนี้ ครั้งหนึ่งก็จะตากอยู่หลายสิบเครือเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้ของเราพอมันแก่เนาะ เราก็จะตัดมาแล้วก็เอามาบ่มค่ะ บ่มก็วิธีบ่มก็ง่ายๆค่ะ แล้วก็เอาใส่ถังก็ได้ หรือใส่ในที่ไหนก็ได้ค่ะ ที่มันอบๆอ่ะ อบอ้าวเนาะ แล้วก็มันก็จะ เขาก็จะเหมือนกับว่าค่อยๆเหลืองค่ะ ค่อยๆเหลืองแบบธรรมชาติเนาะ แต่คั่วอาจจะไม่สวยนะคะ เพราะว่าเรา เราไม่ได้ชุบน้ำยาให้เขาแบบสุกแบบสุกเร็วเนาะ พวก เอ่อ บางคนที่เขาแบบเป็นธุรกิจเนาะ เขาจะชุบ ชุบให้น้ำยาให้กล้วยสุกค่ะ เหลืองแต่คั่วยังสดอยู่ แต่ของเรานี่คือคั่วก็จะเหี่ยวไปด้วย เพราะว่าเรา เราไม่ได้ใช้สารอะไร มันก็จะประมาณนี้ค่ะ พอเขาเหลืองเนาะ เหลืองงอมได้ที่ เราก็จะเอาไป เอาไปปอกเปลือก แล้วก็เอาไป เอ่อ เอาไปปาดเป็นสี่ชิ้น แล้วก็ไปตาก เดี๋ยวจะ จะพาไปดูที่เรากำลังตากอยู่เนาะ
ค่ะ เราก็จะมาสาธิตวิธีการปาดปาดกล้วยเพื่อทำกล้วยตากเนาะ นี่ค่ะ เราก็จะปาดแบบนี้ เราจะปาดเป็นลูกให้ดูเนาะ อันนี้ อันนี้เป็นการที่เรากล้วยเรางอมนะคะ แล้วเราแดดไม่มีเนาะ เราเลยจำเป็นต้องปอกแล้ว ไม่งั้นมันจะงอมไปกว่านี้ เราก็จะปอกใส่กล่องอย่างนี้นะคะ แล้วก็เข้าตู้เย็นเอาไว้ โดยที่ไม่ต้องล้างนะคะ ในการเคล็ดลับในการเก็บกล้วยไว้ก่อนเนาะ ยืดอายุเข้าไปอีกนิดนึงอะค่ะ พอวันนี้มีแดด เราก็จะเอามาแล้วก็ล้างแบบนี้ค่ะ ล้างเมือกนิดนึง แล้วก็ปาดเลย ปาดเป็นสี่ชิ้นเนาะ พอเราตากออกมามันก็จะได้เล็ก แล้วก็พอดีคำกินเหมือน snack นะคะ นี่ก็จะปาดออกมาอย่างนี้ เป็นสี่ชิ้นเลยอย่างเงี้ยค่ะ ลูกนึงก็จะได้ประมาณสี่ชิ้น แล้วก็น้ำตัวนี้นะคะ เราก็ใช้น้ำธรรมดานี่แหละค่ะ น้ำ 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 น้ำประปาเนาะ แล้วเราก็จะใส่เกลือเข้าไปประมาณ เอ่อ สองช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่มะนาวเข้าไปค่ะ มะนาวก็เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเอาให้ดูเนาะ นี่ ลูกมะนาวยักษ์ ลูกนึงก็ใส่ไปประมาณนี้เลย ใส่ไปเพื่ออะไรนะคะ ใส่ไปเพื่อให้เนื้อกล้วยเวลาตากแล้วนะคะ เนื้อกล้วยก็จะไม่ดำเนาะ มันเป็นเคล็ดลับ ของสวนเรานะคะ ของเทคนิค เคล็ดลับของการผลิตของเรา ก็ประมาณนี้ค่ะ เราก็จะปาดอย่างเงี้ย ล้างเมือกเนาะ แล้วก็ปาดไปให้เต็มกระบะ เต็มกระบะเลย เราก็จะที่สำคัญอีกนิดนึงนะคะ อีกนิดนึงเราก็จะนี่อย่างอย่างตัวนี้เนาะ หลังจากนี้เราจะเอาให้ดูว่ามันมีใยกล้วย บางทีเราปอกมาแล้วมันมีใย เราก็จะล้างเอาใยตัวนี้ออกด้วย เพราะเวลาตากมาแล้วมัน มัน มันจะเห็นเป็นเส้นดำๆ มันจะไม่สวยนะคะ เราก็จะล้างเอาใยที่อยู่ตามร่องอะค่ะ ออกไปด้วย เราก็ต้องสแกน ทั้งลูกเลยว่าไม่มีอะไรเนาะ นี่ปาดมาก็จะประมาณนี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะปาดให้เต็มตรงนี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวก็จะไปดูกันต่อว่าเราจะเอาไป เราจะเอาไปตากกันยังไงอีกเนาะ โอเค หลังจากที่เราปาดเสร็จเนาะ ได้ประมาณนี้ นี่ค่ะ เต็มกระมังหนึ่งละ กระมังที่หนึ่ง เราก็จะเอาไปตาก เอาไปใส่ตะแกรงนะคะ ตากตรงนี้ นี่เลย เราเตรียมตะแกรงไว้แล้ว เราก็จะ เขาเรียกยังไงดี ยายอะ <laughs> เอามาเนี่ยค่ะ กระจายเนาะ กระจายอยู่ในตะแกรงนี้ กระจายให้มัน เขาเรียกยังไงดี คือให้มันทั่วๆนะคะ ให้มันแบบ อืม ให้มันห่างๆ สม่ำเสมอ นี่ค่ะ อย่างนี้ นี่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะเอาไปเข้าโรงตากเนาะ โรงตากพลังงานแสงอาทิตย์ของเรา เราก็จะไปเอาเข้าโรงตากแล้วนะคะ ก็ อุ้ย เดี๋ยวชิ้นหนึ่งเนาะ เราก็จะไปเอาเข้าโรงตาก เอื้อ อืมใส่อย่างนี้นะคะ ปึ๊บเข้าไปเลย ปาก โอเค เราก็ปิดไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราก็ไปทำเพิ่ม ทำเพิ่มนะคะ โอเค ประมาณนี้ แล้วเดี๋ยวเราไปทำเพิ่มมาให้ครบ เต็มแผงก่อนเนาะ โอเคค่ะ
นี่ค่ะ นี่คือกล้วยที่เราแปรรูปแล้วเนาะ เอ้ยไม่ใช่แปรรูปกำลังแปรรูป ก็คือเราตากอยู่ในนี่ ตู้อบพลังงานแสงอาทิตย์ค่ะ ของพลังงานสนับสนุนมาเนาะ เราก็จะผูกไว้นิดนึงประตู เดี๋ยวเขาจะหลุดลงมา นี่เดี๋ยวให้ดูนะคะ แป๊บนึง เดี๋ยวแก้เชือกก่อน โอเค นี่ค่ะ ลักษณะการตากของเราเนาะ เราก็จะ เอ่อ ปาดเป็นสี่ชิ้น อันนี้คือกล้วยน้ำว้านะคะ ไม่ใช่กล้วย เอ่อ เล็บมือนางนะ ของเราเป็น แล้วเราจะตากแบบเนี้ยค่ะ ปาดเป็นสี่ชิ้น แล้วก็ตากอยู่ในโดมเนี่ย โอเค แล้วก็เรียบร้อย ก็ประมาณนี้ค่ะ ความดันอุณหภูมิก็ประมาณนี้เนาะ ตากทิ้งไว้สัก เอ่อ สามวัน ตากไว้ในโดมอย่างเงี้ยค่ะ สักสามวันจนกล้วย จน จนกล้วยแห้งค่ะ จนกล้วยแห้งแล้วก็ ค่ะเนี่ย คือถ้าเกิดว่าเราเขาเรียกยังไงดี ถ้ามีแดดเนาะ ถ้าแดดจัดเหมือนตอนนี้นะคะ คือร้อนมาก น่าจะใช้เวลาสักประมาณสามวันกล้วยเราก็จะแห้ง แต่ ถ้า ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเนาะ เขาเรียกอะไร เมฆ เขาเรียกอะไร ฟ้าบดเหรอ คือครึ้มฟ้าครึ้มฝนนะคะ ก็จะใช้เวลานานหน่อย ถ้าเขาหมาดๆแล้วเนาะ มันจะนานนิดนึง จะเพิ่มวันไปอีกสักประมาณวันหรือสองวัน แต่ แต่ถ้าเกิดว่า เออเราเพิ่งตากได้วันนี้เนาะ แล้วพรุ่งนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลย ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเลยอย่างเงี้ยค่ะ จะมีปัญหาทันทีคือกล้วยอาจจะมี อาการเน่าเกิดขึ้น ฉะนั้นเราจะ เราจะต้องช่วยค่ะ เราอาจจะต้องแบบว่าเอา เอา ย้ายเขาไปอบเนาะ อบในตรงที่ที่แบบใช้เตาถ่านก็ได้ค่ะ ใช้ อะไรก็ได้ที่ทำให้กล้วยน่ะ มันมีความร้อน ระอุร้อนร้อนร้อนอยู่ ไม่ให้ ไม่ให้เขาชื้น ก็จะเป็นเคล็ดลับที่ เอ่อ ดูทำให้กล้วยแบบไม่เสียหาย ก็จะประมาณนี้ค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาไปดูกล้วย กล้วยที่สุกแล้วเนาะว่าหน้าตาเป็นยังไง
อันนี้เราก็จะพามาดูเนาะ นี่ กล้วยน้ำว้าตากของเรานะคะ หลังจากที่เราตากอยู่ในโรงพาราโบลาเนาะ ประมาณสองแดดนะคะ สองแดดอยู่ในตู้พาราโบลานั้น เราก็จะย้ายมาที่ เอ่อ โดมที่เราทำเอง เพื่อเรียงเพื่อ เอ่อ ตากอีกสักสองแดดค่ะ ในนี้เราก็จะเรียงแบบนี้ค่ะ เพื่อไม่ให้กินพื้นที่เนาะ เรียงอย่างนี้อีกสักสองวันอย่างเงี้ย ถ้าวันนี้นะคะ แล้วพรุ่งนี้แดดแบบนี้อีก เราก็จะเก็บแล้วค่ะ เราก็จะจะเก็บไว้เพื่อรอแพ็คส่งลูกค้าแล้วค่ะ ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้เราจะหวานธรรมชาตินะคะ สังเกตไหมว่า เออเขาจะมีเงาเงา เงาเงาอยู่ที่กล้วยค่ะ อยู่ที่ผิวกล้วยเนี่ย มันเป็นเงาของน้ำตาลนะคะ ของความหวาน ที่ออกมาจากเนื้อกล้วยแท้ๆค่ะ ตัวนี้ก็จะเหนียวหนึบเนาะ ก็จะไม่ไม่แข็งกระด้างนะคะ โอเค ก็จะประมาณนี้ละค่ะ เราก็จะไปเตรียมแพ็คกันเนาะ คราวนี้เราก็จะมาแพ็คพามาดูเนาะ กล้วยที่เขาเรียกไงดี ที่ได้แล้วค่ะ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ นี่
อันนี้คือลักษณะของกล้วยที่เราตาก กล้วยน้ำว้านะคะ ที่เราตากจนได้ที่แล้ว พร้อมที่จะบรรจุขาย ตัวนี้คือเขาจะไม่แห้งมาก แล้วก็จะเหนียวหนึบๆนะคะ จะเป็นกล้วยน้ำว้า เราใช้แบรนด์ว่ากล้วยน้ำว้าท้าตะวันเนาะ ตัวนี้ แล้วเราก็จะมาแพ็ค เดี๋ยวเราจะให้ดูว่า เดี๋ยวนะคะ ขอใส่แว่นก่อนนิดนึงเนาะ เนี่ยค่ะ บางทีเนาะ กล้วยแต่ละล็อตออกมาจะไม่เหมือนกันนี่ อย่างตัวนี้ค่ะ นี่ ถามว่ามีปัญหาไหมในการทำกล้วยตากก็มีนะคะ อย่างเช่นตัวนี้เนาะ อย่างเงี้ย นี่ค่ะ ตัวนี้ไม่ได้ขึ้นรานะคะ แต่ว่ามันเป็นที่ไส้กล้วยเนาะ ทำให้มันขึ้นขาวๆแบบนี้ ตัวเนี้ยเราก็จะคัดออกว่าเราก็กลัวลูกค้าจะไม่เข้าใจว่า เอ๊ะ มันขึ้นราหรือเปล่า แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เนี่ย อย่างเงี้ยค่ะ เป็นที่ไส้กล้วย แล้วก็อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยค่ะ กล้วยงอมเกินไป เวลาเราตากเสร็จจะเป็นอย่างนี้ กล้วยที่สวยนะคะ สีสวยเลยก็คือประมาณนี้ นี่ ผิวนอกเขาจะ ผิวด้านนอกจะอย่างนี้ ด้านในไส้ก็จะประมาณนี้ค่ะ อย่างนี้เรา เรามองว่าโอเค อันเนี้ยโอเคเรารับได้ มันสวยเราผ่าน แต่อย่างนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ลูกค้าเข้าใจอยู่ว่ามัน มัน มันฉ่ำเกินไป กล้วยมันงอมไป แต่อย่างนี้ อันนี้เอาออกแน่นอน อันนี้อาจจะเอาออกไว้กินเอง เพราะว่าเราก็เสียดายเนาะ เราอุตส่าห์ตากมาแล้ว แล้วมันก็ไม่ได้เสียอะไร เนี่ยค่ะ ก็จะประมาณนี้ ส่วนการแพ็กเกจของเราเนาะ เราก็จะมีแพ็คอยู่สามแบบค่ะ ก็จะมีแบบนี้ นี่ ตัวนี้เราแพ็คส่งร้านขายของฝากนะคะ อันนี้ก็คือส่งเขาอย่างนี้เลย ส่วนถ้าเราแพ็คขายเองเนาะ เราก็จะแพ็คแบบนี้ เดี๋ยวจะแพ็คให้ดูเนาะว่าเราแพ็คยังไง ก็ถ้าเป็นถุงแบบนี้นะคะ เราต้องติดโลโก้ก่อน เพราะว่าถ้าติดทีหลังเนี่ย เขาจะ เอ่อ มันจะติดยากอ่ะ มันจะไม่สวย เราก็เลยต้องติดก่อน ก็ติดโลโก้แบบนี้ นี่ นี่นะคะ แล้วเราก็จะ แล้วเราก็จะมีแพ็กเกจอีกแบบนึงก็คือ เอาเดี๋ยวแพ็คตัวนี้ก่อนดีกว่าเนาะ แพ็คให้ดูก่อน นี่ค่ะ ก็จะแพ็คประมาณนี้ เดี๋ยวใส่ถุงมือด้วย อืม คือ คือกล้วยน้ำว้ามันเป็นอะไรที่แบบว่าปลูกง่ายเนาะ แล้วก็แปรรูปได้ แล้วก็มีตลาดรองรับอะค่ะ คือหมายถึงว่าเราแพ็คมาเราก็ เอ้ย เราทำมาเราก็ได้ขายอะค่ะ เราก็ขายได้เนาะ นี่เราก็จะใส่ไปประมาณสามขีด สองขีดครึ่ง เดี๋ยวนะคะ ใส่ไปประมาณนี้ อืม แล้วเราก็ปิดถุงปึ๊บ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ข้างหลังก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็จะซีลอีกรอบนึง ตัวนี้ก็คือเราจะแพ็คเพื่อไปขายเองนะคะ ส่วนจะมีอีกแบบนึงเป็นฉบับมินิ อันนี้ก็ฉบับฉบับกระทัดรัดสำหรับคนอยากแค่อยากทดลองชิมเนาะ เราก็จะใส่กล่องแบบนี้ค่ะ คือ เอ่อ อยากซื้อแบบไหนเลือกได้เลยเล็กใหญ่ตามใจชอบอะค่ะ คือถ้าอยากกินแค่แบบว่า เอ๊ะ หิวค่ะกระอะไรนะเขาเรียก เอ่อ หิวอะอยากแค่ลองท้องอะค่ะ ก็ซื้อไซส์เล็ก ก็จะประมาณหนึ่งร้อยกรัม อันนี้ ตัวนี้ดีกว่า นี่ ตัวนี้นะคะ เราก็จะ พอเราได้ปุ๊บเนาะ เดี๋ยวนะคะ ขอถอดถุงมือนิดนึง จริงๆเวลาทำเราก็จะทำทีละสิบแบบเยอะๆไปเลยคราวนี้ แต่ว่าอันนี้เราจะทำให้ดูเป็นตัวอย่างก่อน
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มีแต่เพียงเท่านี้เนาะเกี่ยวกับการแปรรูปกล้วย คืออยากจะบอกว่าการที่เราปลูกได้นี่เราไม่จำเป็นต้องขายเป็นผลสดเสมอไปนะคะ ถ้าเราหาวิธีแปรรูปได้มันก็จะช่วยเพิ่มมูลค่าขึ้นเนาะยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ